สวัสดีค่ะ สบายดีกันตอนดึกๆเด้อทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ ก็ประมาณสิบโมงปลายเนาะอยู่ทางประเทศลาวเขาเรียกสิบโมงกว่า ตอนนี้น้องรถก็กำลังจะจัดกระเป๋าค่ะทุกคน จัดกระเป๋าเดินทางพรุ่งนี้เดิมพรุ่งนี้มีแผนจะเดินทางนะคะ ทุกคน วันนี้ก็อยู่เรือนคนเดียวนะคะ ก็จะเก็บกระเป๋าเพื่อเดินทางพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่า มีญาติขึ้นมาแต่สวรรณเขตขึ้นมามื้อนี้มานอนอยู่เวียงมื้อนี้มื้ออื่นก็มีแผนจะเดินทางนะคะ ทุกคนก็ก็เลยว่าต้องเก็บกระเป๋านะคะ ก็เพิ่นจะไปเที่ยวเนาะเพิ่นก็เลยว่าจะมารับน้องรถอยู่ที่เรือนแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เลยว่าจะจัดกระเป๋าแบบไว้เผื่อพรุ่งนี้ตื่นกลัวตื่นไม่ทันนะคะ ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นต้องไปจักโมงเนาะน้องรถก็เลยว่าต้องเตรียมของไว้รอนะคะ ยังบ่ฮู้อีกว่าไปจักคนเนาะเพราะว่าญาติเพิ่นมาแล้วเพิ่นบ่ได้มานอนเฮือนน้องรถนะคะ ไปนอนอีกเฮือนเฮือนหลังหนึ่ง ที่เป็นคุณป้านะคะ ทุกคนไปนอนอยู่ แต่ว่าว่าครั้งนี้ไม่ได้มานอนเรือนน้องรถก็เลยว่า น้องรถต้องเตรียมของ เตรียมของไว้รอเพิ่นเด้อ เนาะเผื่อแบบพรุ่งนี้เพิ่นมาแล้วเพิ่นต้องบ่ได้ท่าเฮาสินะ น้องรถก็เลยว่าต้องได้รีบ รีบจัดของแล้วก็ ฟ้าวไปอาบน้ำนอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่รู้ว่า คุณญาติเขาจะไปกี่โมงนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าจะไปเที่ยวไหนกันนะคะ ก็ได้วางแผน เออ เพิ่นได้วางแผนแต่โดนแล้วว่าเพิ่นจะไปเที่ยวเนาะ พอดีเพิ่นว่า เออ ได้มาเวียงแล้วเพิ่นสิอั่น มาขึ้นฮับเอาไปลิ้นนำกันเนาะ วันนี้เพิ่นมาฮอดเวียงแล้ว แล้วน้องรถก็เลยว่า ต้องได้พับเครื่องเนาะ เพราะว่าน้องรถก็จะได้ไปนำเพิ่นนะคะ อย่างน้องรถพับเครื่องก่อนได้ทุกคน ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ยังไม่ได้กลับล่องสารด้วยเนาะ ถ้าเบิ่งอีกก่อน ประมาณ หมดเดือนนี้ ก็ยังอีกประมาณทิศทิศกว่า เนาะ หมดเดือนนี้แล้วก็ บางทีก็จะกลับล่องสารนะคะ อยู่เวียงช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรแล้ว ก็จะกลับล่องสารก่อนประมาณสิ้นเดือนนี้ ประมาณวันนี้ก็วันที่สามแล้ว ก็ใกล้ๆแล้วค่ะ เนาะใกล้ๆแล้ว อยู่ที่เวียงจันทร์ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงบ่อย แล้วก็มีค่อนข้างว่าอากาศจะเย็นและก็หนาว เพราะว่าช่วงหนึ่งหันฝนตกเนาะ เฮ็ดให้อากาศเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะคะทุกคนบ่ฮู้ว่าอากาศอยู่ทางนั้นสิเป็นสิหนาวหรือว่าสิร้อนเนาะตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่น่าจะหนาว อากาศช่วงนี้น่าจะหนาวเนาะเพราะว่าอยู่เวียงจันทน์กันยังหนาวแล้วอยู่พุ่นก็น่าจะหนาว ประมาณนั้น เดี๋ยวน้องรถจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวสนุกไหม เดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากนะคะ ตอนนี้ก็เก็บของก่อนบ่ฮู้ว่าสิเอาเครื่องอิหยังไปได้เนาะ เก็บหันเก็บนี่ก็เออ เต็มกระเป๋า เก็บไปเก็บมาก็หลายขึ้นหลายขึ้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิเอาอิหยังไปได้เนาะ น่าจะ น่าจะเอาซิ้นไปนำเนาะ เพราะเพิ่นน่าจะพาเข้าวัดเนาะทุกคน เพราะว่าเป็นเพิ่นเป็นสายที่สายทำบุญนะคะ เราน่าจะเอาซิ้นไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเอาเครื่องอีหยังไปเนาะ เพราะว่าตอนนี้น้องรถตุ้ยขึ้นหลายแล้วก็แบบเครื่องเก่ามันมันรู้สึกว่านุ่งจะบ่ค่อยจะได้แล้วก็บ่ค่อยจะงามแล้วเนาะ ก็เลยว่าคิดหนักเนาะว่าสินุ่งเครื่องอีหยังไปดีเนาะทุกคน ก็เลยว่าต้องได้นุ่งเครื่องตัวใหญ่ๆตรงๆเต็งๆตามภาษาของน้องรถอะไรเพราะว่าเครื่องเก่ามันนุ่งบ่ได้ละ ตอนนี้ก็เริ่มตุยออกตุยออกแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้บ่ฮู้ว่าได้จักกิโลแล้วเนาะเป็นฮอตเจ็ดแปดสิบกิโลแล้วว่ะเพราะว่าตอนนั้นตะกี้หันน้องรถมีแต่น้ำหนักห้าสิบห้าคันตุยสุดก็ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด เคยครั้งหนึ่งเนาะห้าสิบแปดกิโล แต่ว่าปัจจุบันนี้บ่ได้แน่บ่แน่ใจเลยว่าจะกิโลแล้ว เพราะว่าบ่ได้ไปชั่งน้ำหนักโดนโดนโดนแฮงแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เกียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นสปริง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมง ก็ห้าทุ่มเนาะ เขาเอิ้นห้าทุ่ม ประมาณห้าทุ่ม แม่นบ่บ่ฮู้ว่าเว้าถูกหรือบ่เนาะ หนึ่งทุ่ม เจ็ดโมง สองทุ่ม แปดโมง สามทุ่ม เก้าโมง สี่ทุ่ม สิบโมง ห้าทุ่ม แม่นละ ห้าทุ่ม ห้าทุ่มแล้วนะคะทุกคน ถ้าสิบสองโมงเด้หกทุ่มอะบ่แน่ใจว่าเว้าถูกบ่เนาะ เพราะว่าก็หลงๆลืมๆคือกันเลยอึบเพราะว่าทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวหั้นเอิ้นบ่คือกันนะก็เลยว่าเป็นสี่โมงเนาะ ถ้าเป็นอันหนึ่งโมงก็จะเอิ้นตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าแล้วก็เอิ้นหกโมงเช้าอหย่างประมาณนี้เลยเนาะ เห็นนั่นอยู่แสดงหนังเขาจะเว้ากัน เครื่องก็เหาะไปหลายเติบแต่บ่ฮู้ว่าสินุ่งได้บ่อึกระเป๋าก็แบบกระเป๋าน้อยเนาะเพราะว่าบ่ได้ค่อยเดินทางไปที่ใดก็เลยบ่ได้ซื้อกระเป๋าส่วนหลายก็กลับแต่ล้องชาน ถ้ากลับล้องชานนี้ก็จะเอาใส่กระตาไปเลย แล้วก็เอาเครื่องปะไว้พุ่นแด่แล้วก็นุ่งเครื่องกับน้องลี่เนาะสลับกัน ก็เลยว่าบ่ได้ค่อยเอาเครื่องเมื่อล้องชานก็เลยว่าบ่ได้ซื้อกระเป๋าบัดนี้เราสิไปเดินทางไกลแล้วไม่มีกระเป๋าใส่นะเอ๊ะเสร็จค่ะทุกคน เดี๋ยวเปลี่ยนมันก่อนรู้สึกว่าซิปสิแตกนะเสร็จค่ะ เรียบร้อย กระเป๋าน้อยแล้วก็ยาวๆจังซี่เนาะก็เลยว่าค่อนข้างว่าอันหีบยากได้หน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะบัดนี้ก็สิไปเกียมอาบน้ำแล้วก็นอนนะคะทุกคนมื้ออื่นก็จะได้ตื่นแต่เช้าๆตื่นแต่เช้าๆแล้วก็เกียมอาบน้ำอาบในท่าเพิ่นเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปจักโมงนะคะ ก็เลยว่าต้องเกียมท่าเพราะว่าเวลาเพิ่นมาหาเฮาก็จึงบ่ได้ท้าหลายอย่างสินะทุกคน ก็อย่าลืมหมวกนะคะ หมวกอันนี้ก็เป็นหมวกทางงานบุทางอยู่ไฮ่อยู่ป่าอยู่นาเนาะวันนี้ก็จะเอาไปเที่ยว เพราะว่าหมวกสองใบก็ปะไว้ที่โรงสารน้องลีก็ใส่อยู่ น้องลีก็ใส่อยู่เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้นี่มื้ออื่นก็จึงแบบกาเกียมตอนเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้าติดตามมึงเนาะว่าน้องรถสิไปสิใดเนาะทุกคน บางทีก็อาจจะได้ถ่ายคลิปบรรยากาศแคมทางให้พี่ๆดูเนาะคันว่าบ่เมารถเนาะทุกคน เพราะว่าขี่รถไกลขนาดนั้นเมาแน่นอน เพราะว่าน้องรถท่านบ่แม่นว่าเมารถแล้วแบบสิอ้วกเลย แบบมันวินวินแล้วแบบเฮ็ดให้เฮาอยู่ยากขนาดแล้วก็ขี่รถบ่แน่ใจว่าขี่รถตู้หรือว่ารถอีหยังเนาะเพิ่นคือว่าเพิ่นว่าขี่รถตู้ไปเนาะแต่ว่าคนน่าจะหลายอยู่น่าจะแบบเฮ็ดให้เฮาแบบอึดอัดแล้วแบบว่าวินเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมสินะทุกคน แต่ว่ามันบ่ได้อ้วกเลยบ่ได้ฮากอีหยังเนาะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้องรถก็จะเกียมตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ทุกคนเกียมเครื่องเอียงแล้วเฮียบห้อยแล้วเนาะเครื่องก็ค่อนข้างแบบว่า นุ่งไกลสิบ่ได้แล้วเนาะทุกคน ตุยออกตุยออกเนาะเดี๋ยวสิไปชั่งน้ำหนักเบิ่งมาล่าสุดนี้น้ำหนักเท่าใดแล้วนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวถ้าติดตามกับน้องรถนะคะ ว่าน้องรถจะไปไหนนะคะ ทุกคนตอนนี้น้องรถใส่โทรศัพท์ถ่ายอยู่เนาะหน้าก็จะอาจแบบใหญ่ๆหน่อยนึง เพราะว่าใส่กล้องถ่ายกลางคืนนี้มันบ่เห็นนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวถ้าเจอกัน คลิปหน้าเนาะว่าน้องรถชีไปใส่แล้วก็เดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่งเด้อเดี๋ยวน้องรถจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ทุกคนถ้าน้องรถได้ไปถ้าแบบบ่เมื่อยเนาะทุกคนโอเคค่ะนอนหลับฝันดีนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปอาบน้ำนอนก่อนเด้อบ๊ายบาย